ถ้ากินเอสชัวร์แล้วไม่ออกกำลังกายจะผอมไหมคะ
ผอมสิ เพราะว่าเอสชัวร์เนี่ยจะเข้าไปช่วยเราควบคุมอาหารเอาอิ่มนานเผาผลาญดี ไม่กินจุกจิก ไม่หิวระหว่างวัน แล้วก็ให้เรากินอาหารได้เป็นมื้อๆ ต่อให้เราออกกำลังกายนะคะแล้วไม่คุมอาหารเลยเราก็ไม่ผอมอยู่ดี การที่เราจะผอมแล้วก็หุ่นดีได้ เราจะต้องเริ่มมาจากการคุมอาหารก่อน เอสชัวร์เนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการคุมอาหารเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นสวิตช์ปากของเราให้เราได้อิ่มเร็วขึ้น แล้วก็ดึงไขมันออกไปใช้เป็นพลังงานค่ะ บล็อกไขมันใหม่นะคะ ด้วยสารสกัดหลายๆตัวเนาะ L-Carnitine มีถึงสองตัวนะคะ ส้มสีเลือด ส้มซาซึมะค่ะ ชาเขียวนะคะ มันจะเข้าไปช่วยกันทำงานค่ะ ให้เราได้ burn ไขมัน ให้เราได้เอ่อรู้สึกแบบอิ่ม รู้สึกไม่หิว ไม่โหยนะคะ คือยิ่งถ้าใครออกกำลังกายร่วมด้วยจะยิ่งน้ำหนักจะยิ่งลงเร็วมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในตัวเอสชัวร์จะเข้าไปช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกายของเรา แล้วก็ทำให้เราออกกำลังกายอึดขึ้นเนาะเพราะด้วยสารสกัดหลายๆอย่างในเอสชัวร์เนี่ยดีมากๆค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นนะ คนที่กินเอสชัวร์เป็นประจำนะคะ ให้เอสชัวร์เข้าไปปรับระบบในร่างกาย ปรับระบบการเผาผลาญ ปรับพฤติกรรมการกินของเรา กินไปเรื่อยๆ ยังไงก็เห็นผลนะคะ ตัวเราเองใช้ตัวช่วยในการลดน้ำหนัก เราลดลงมาได้แบบ ยี่สิบ กิโลเนี่ย เพราะว่าตัวช่วยแล้วทีนี้เราก็อยากจะแบบออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีบ้างแล้วนะคะ